สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง อุตุประกาศไทยเริ่มเข้าสู่ฤดูหนาว เหนืออากาศแปรปรวน ใต้ฝนตกชุก วันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม ปี สองห้าหกสี่ นายณัฐพล ณัฐสมบูรณ์ อธิบดีกรมอุตุนิยมวิทยา ออกประกาศแจ้งเรื่องการเริ่มต้นฤดูหนาวของประเทศไทยในปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ประกาศฉบับดังกล่าวระบุว่าประเทศไทยจะเริ่มเข้าสู่ฤดูหนาวตั้งแต่วันที่ สอง พฤศจิกายน สองห้าหกสี่ โดยลมที่พัดปกคลุมบริเวณประเทศไทยที่ระดับความสูง หนึ่งร้อย เมตร ถึงความสูง สามพันห้าร้อย เมตร ได้เปลี่ยนเป็นลมตะวันออกเฉียงเหนือ หรือลมตะวันออก ส่วนลมระดับบนที่ความสูงตั้งแต่ ห้าพัน เมตรขึ้นไป ได้เปลี่ยนเป็นลมฝ่ายตะวันตกอย่างต่อเนื่อง ประกอบกับอุณหภูมิต่ำสุดในช่วงเช้าบริเวณประเทศไทยตอนบน ลดลงอยู่ในเกณฑ์อากาศเย็นเฉียบทั่วไป อย่างไรก็ตามในช่วงเริ่มต้นของฤดูหนาวในปีนี้ ลักษณะอากาศบริเวณประเทศไทยตอนบนยังคงแปรปรวน โดยจะมีฝนตกในบางช่วงแต่ปริมาณไม่มากนัก ส่วนบริเวณภาคใต้ยังคงมีฝนตกชุกหนาแน่นต่อไป ขอขอบคุณข่าวจาก ทีนิวส์ ดอท ทีนี่ ดอท คอม ครับ และเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้ทำคลิปข่าวใหม่ๆต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ